สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นผู้ชมเนาะตอนนี้เราอยู่ที่วัดผีเรือล่มนะผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่ใต้ต้นพอกนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปส่องเลขเด็ดด้วยกันนะครับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั้นผู้ชม เราลองไปส่องตัวเลขด้วยกันเลยครับ ว่าเราจะได้เลขตัวไหนนะวันนี้เนาะ วันนี้เรามีมือดีนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มาช่วย มาช่วยทำข่าวนะท่านผู้ชม ก็ลองไปส่องตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเขาจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นไหม
ไม่เห็น
ในโทรศัพท์เห็นไหม
โทรศัพท์ก็ไม่เห็น
อืมเอารูปอีกรอบหนึ่ง
ปกติพระนี้
เราลองส่องไปด้วยกันนะ สาธุเจ้าแม่เจ้าพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้ ทางช่องของเราเห็นตัวเลขด้วยนะครับเนาะเพราะว่า จะได้เอาเงินมาช่วยสร้าง บ้านสร้างที่อยู่ให้เนาะท่านผู้ชม ก็จะได้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยทำบ้านช่วยทำอะไรให้เนาะท่านผู้ชม ก็ขอให้เราเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนให้ทางแฟนช่องของเรานะครับ ช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงได้เห็นตัวเลขด้วยนะครับท่านผู้ชม ทำไมอันนี้เหมือนเลขศูนย์เนาะ อันนี้เลขห้านะนี่ มันเห็นศูนย์ห้าเนาะ นี่เลขห้า อันนี้เลขศูนย์นะผมว่านี่ นี่เลขห้าอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมดูสิ ใช่เลขห้าไหม ดูดีๆ นั่นน่ะเลขห้าขึ้นแล้วนี่เลขห้าตัวยังใหญ่เลยนี่เลขห้าตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนสองเนาะบางทีเนี่ย เนี่ยหัวนี่ขีดมาก มาดูสิดูหลายๆตาจะเห็นเหมือนกันไหม อันนี้ก็เลขห้าเหมือนกันนะนี่ ใช่ไหม ห้าอะไร มาดูดีๆ ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราเห็นเลขตัวไหน
ดูข้างหน้ามันมันจะสามนะ
สามบอกสามอะไรครับ เห็นไหม
ไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัดป่ะ แต่เนี่ยเลขห้าอย่างใหญ่เลยเนี่ยผมว่าเลขห้าตรงนี้นั่นนี่ขีดห้าลงมาเงี้ยนี่ห้าเนาะ
ครับ
ห้าอะไรเนาะ ลองดูไปรูปอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ รูปลงมาอีกน้อย ตรงนั้นแหละ มองไปเหมือนเลขแปดห้าเลยคราวนี้ เหมือนไหม เนี่ยตรงนี้เป็นแปด อันนี้เลขห้าอยู่ตรงนี้ ใช่แปดห้าไหมดูสิ
เดี๋ยว
หรือหกห้าหรือแปดห้าหรือหกห้าประมาณนี้ เห็นไหมในโทรศัพท์ เราจะโค้ดเข้าไปให้ดูเห็นไหม
โอ้ยสี่ ศูนย์ แปด แปดห้า
แปดห้าบ่
ครับ
แปดอยู่ตรงไหนเอาลองชี้ดู แปดอยู่ตรงนี้ ห้าล่ะ เป็นแปดห้าบ่
ครับ
ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บอกว่าเห็นเลขแปดห้าแล้วท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะครับเผื่อเห็นไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าวาสนาแต่ละคนก็จะเห็นไม่เหมือนกันนั่นผู้ชม หากถูกเลขที่เจ้าแม่เจ้าพ่อท่านบอกก็อย่าลืมมาช่วยสร้าง ที่อยู่ให้ท่านด้วยนะครับท่านผู้ชม หากเห็นในคลิปของช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนั่นผู้ชม ก็อย่าลืมมาช่วยกันสร้างที่อยู่ให้ท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าต่อไปก็จะเป็นหน้าฝนนะผู้ชม เห็นไหม เห็นในโทรศัพท์ไหม
ตอนนี้เห็นชัด
เป็นเลขอะไร
ข้างบน
เนี่ยเห็นในเห็นในโทรศัพท์อยู่เนาะ เลขอะไร
เหมือนจะเลขหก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 ห้า
หกห้าบ่
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันอยู่ฝั่งนี้ นี่นี่
อืม หกห้าแล้วเลขหกอยู่ข้างล่างเลขห้าบ่
ไม่อยู่คู่กันเลย
อยู่คู่กันเลย
ครับ
อืม เขาบอกว่าเห็นเลขหกห้าแล้วท่านผู้ชม หกห้าเนาะ ก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าใครจะเห็นตัวไหนนะ แต่ทางคนที่มองเขาบอกว่าเห็นเลขหกห้าแล้วท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเนาะเก็บ เอาไปพิจารณาดูแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมเนาะ หกห้าเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าเห็นเลขหกห้านะครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย